สวัสดีครับผมพบกับช่างวุฒินะครับ วันนี้ไปเดินร้าน ขายของเก่านะครับ ไปเจอสวิตช์ พัดลมนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของมิตซูนะครับ ที่เขา รื้อแล้วนะครับ เขารื้อแล้วเขาทิ้งเขาเอาสายเงี้ยก็เสียดายนะครับ เสียดายแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ อาจจะดัดแปลงเป็นอะไรอย่างอื่นประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมก็จะมาลองเช็คดูว่า กดเบอร์1เบอร์2เบอร์3เนี่ยมันยังทำงานได้ไหมนะครับ ซึ่งผมจะตั้งมิเตอร์ เห็นไหมเนี่ย ซึ่งผมจะตั้งมิเตอร์ไว้ นะครับ เป็นการวัดย่านความต่อเนื่องนะครับ เอาที่แบบว่าสายมันมีเสียงปี๊บนะครับ เวลาเอาสาย แตะกันมันจะดัง เนี่ย ผมก็จะลองเอา นะครับ มันมีสายออกมา มันมีสายสีดำ0 1นี่สายสีดำ2แดง3น้ำเงินนะครับ1ดำ2แดง3น้ำเงิน อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาสาย1ดำนะครับดำ มัดเลยก่อนนะครับ พอดีตัวนี้มันมี ไฟเข้านะ ตัวนี้เอาไฟเข้าเป็นสายตัวนี้ ตัวนี้เป็นไฟเข้านะผมจะ พันไว้นะครับ ผมจะเช็คแล้วผมจะเปิดสวิตช์ไล่ดูนะอันนี้ผมพันไว้ที่สายตัวนี้ นะที่สายมันมาเข้าตัวนี้นะฮะ เลข0นะ ที่มันมีสวิตช์มาเข้าตรงนี้ ผมพันใส่สายนี้นะ แล้วผมเอาอันนี้เบอร์1นะครับทีนี้ผมจะกดเบอร์1ว่ามีเสียงไหมเนาะ กดเบอร์1ดูนะครับ กดเบอร์1มีเสียงก็ กล้องมาซูม เอามีนะครับปิดเบอร์1มี เบอร์2เรายังไม่ต่อกดดูว่าจะมีไหม เบอร์2เงียบเบอร์3เบอร์3ก็เงียบเอาเป็นนั้นว่าเรากดเบอร์1มีเสียงนะครับสีดำมีเสียง ทีนี้เราจะเอาสีแดงนะครับสีแดงเป็นเบอร์2เราจะเอาสีแดงลองดูนะครับ ว่ามันจะ มีเสียงไหมนะ เนี่ยผมจะต่อเนี่ย แล้วผมจะเอาสีแดงนะครับ อันนี้กด0นะกด1จะต้องไม่มีเสียงนะ กด1ไม่มี กด2จะต้องมีเสียงดัง เหมือนสวิตช์เหมือนไหมมันไม่อยากดังมันขึ้นเนี่ย ขึ้นไหมเนี่ย เอาเบอร์2ขึ้นนะครับเนี่ยเบอร์2กดเบอร์1ไม่ดัง กดเบอร์2ต้องไม่ดังโอเบอร์3ต้องไม่ดัง นะกดเบอร์3ก็ไม่ดัง กดเบอร์1ก็ไม่ดัง กดเบอร์2ต้องดัง โอเค ทีนี้เราไปไล่ดูสายเบอร์3สายเบอร์3ก็คือสายน้ำเงิน นะ สายน้ำเงิน นะครับ สายน้ำเงินเนาะ ทีนี้เราจะกดเบอร์1มันต้องไม่ดังนะ สายมาเราก็ต่อ เหมือนเดิมกดเบอร์1ต้องไม่ดัง1ไม่ดัง2ต้องไม่ดัง3ต้องดังกดดูสิ โอเค3ดัง1 2 3ก็คือสายไม่ขาดในเนาะ ยังได้1ไม่ดัง2ต้องไม่ดัง3ต้องดัง โอเคนะครับ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ ก็แค่วงจรมันแบบว่า นี่ถ้าสายไฟเข้าเส้นนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าเรากด1 2 3ถ้าเรากดลงนะครับวงจรก็ต้องต่อกันเดี๋ยวเราเตรียมดู อันนี้1ไม่ดังเพราะว่าผมต่อเบอร์3ไว้นะครับ ถ้าเรากดเบอร์3เนี่ยเรากดเบอร์3วงจรมันต่อกัน เนี่ยกดเบอร์3มันก็ต้องดัง มันไม่มีอะไรมาก ก็คือสายเส้นมีไฟ มันจะต้องวิ่งไปหาเบอร์1เบอร์2เบอร์3ก็ต่อเมื่อเรากดนะครับกดสวิตช์ พอเรากดสวิตช์เบอร์1ปุ๊บ ไฟจากตัวนี้ก็จะวิ่งมานี่ พอเราเอาสวิตช์เบอร์1ขึ้น เรากดเบอร์2ไฟมันจะวิ่งมาหาตัวนี้แค่นั้นเองตัวนี้มันก็วิ่งข้ามนะ ตัว3มันก็วิ่งข้ามนะ ก็ถ้าเรากดเบอร์3ไฟก็จะวิ่งจาก ตัวนี้มาหาเบอร์3นะครับ เนี่ย หรือตัวนี้ก็ได้มันก็จะดัง ก็ประมาณนั้น ส่วนไอ้เนี่ย มันเอาสายไฟนะมันเอาสายไฟเส้นนี้มานะครับ มันเอาสายไฟอีกเส้นหนึ่งวิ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 ่ง มาทำตัวนี้เขียนว่า N N นี่ก็คือขั้วลบหรือเปล่าไม่มั่นใจ ก็มาพ่วงใส่สายขาวแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเฉยๆนะครับ ก็สายขาวก็อย่างนี้เราลองจิ้มสายขาวดู อันนี้ผมก็ไม่ได้เก่งช่างไฟนะครับผมก็วัดเดาๆมั่วๆไปด้วยความน่าจะเป็น เนี่ยสีขาวผมพันสีขาวนะ แล้วผมก็มาจี้ตรงขั้วเนี่ย มันก็เป็นชุดเดียวกันอยู่แล้วนะเห็นไหม มันดังแสดงว่าวงจรตัวนี้ต่อผ่านตัวนี้เข้าฟิวก่อนแล้วค่อยมาหาไฟใช่ไหมไม่รู้ ไม่มั่นใจเอาลองดูนะครับ ผมจะมัดตัวนี้เป็นไฟนะ มัด เอาสายเนี่ย ผมจะเอาสายเนี่ยเป็นไฟนะครับ เนี่ยสายนี้มันเป็นไฟมันวิ่งไปใช่ไหมผมพันไว้มันก็จะมาเข้าตรงนี้ ปุ๊บ ผมอยากวัดสวิตช์ว่ามันดังไหมตัวนี้นะ เนี่ย ก็หมายถึงตัวนี้เส้นนี้มันวิ่งมาหาตัวนี้อยู่แล้ว มันข้ามมานี่ เนี่ย ก็คือก่อนที่มันจะข้ามไปเบอร์ 1เนี่ย มันจะต้องมีสะพานไฟข้ามมาเนี่ยมันจะต้องวิ่งมาตัวนี้เรากดเบอร์ 1ก็ไม่ดังนะเพราะว่า อ้าว ผมยังไม่ต่อผมต่อเลย ยังไม่ได้ต่อแล้วทำไมดังวะ เนี่ย อ้าวไม่ใช่แล้ว ที่จริงเรากดเบอร์ 1ต้องไม่ดังดิ เมื่อกี้ทำไมผมดังหรือว่าเราต่อผิดอะไร เอาใหม่นะครับ ปกติเราจิ้มมันต้องไม่ดังนะเห็นไหม เมื่อกี้เราสายไปโดนอะไรสักอย่างนะครับมันต้องไปมีจุดไปโดนมันก็เลย ดังนะ โอเค เอาตัวนี้เป็นนะครับ ก็การไล่สายไฟมันก็มีอะไรยากนะครับ คือวงจรถ้าเราไม่กดมันก็ไม่โดนกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรากดเรามันวงจรมันก็จะมาหากันนะครับ กดตัว 1 2ไม่ดัง 3ไม่ดังกด 2 2ก็ต้องมา กด 3 3ก็ต้องมา กด 2กด 2ก็ไม่ดัง กด 1ก็ต้องไม่กด 1ก็ต้อง จี้ 1ก็ต้องดัง 1นะครับถ้ากด 1เนี่ย ก็วงจรไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็เก็บไว้นะครับเห็นแล้วก็เก็บไว้รู้แล้วว่าสายมันไม่ขาดใน หนึ่งเรารู้ว่าสายไม่ขาดในแล้วนะครับ เราก็เก็บตัวนี้ไว้เผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับ เอาไปใช้ต่อพัดลมแอร์ พัดลมแอร์บ้างหรือว่าเอาไป ทดสอบกับพัดลมที่เราได้มาจากร้านของเก่าเนี่ย เราสามารถเอาไปดัดแปลง ต่อสายไฟ220แล้วก็เอาตัวนี้ไปต่อสวิตช์เบอร์1 2 3ได้เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีพัดลมนะครับ ผมจะเอาสวิตช์ตัวนี้นะไปลองต่อให้ดูนะครับ ถ้าเกิดสวิตช์มันพังนะ โอเคขอบคุณที่รับชมครับก็เป็นการเช็ค สวิตช์ปิดเปิดเบอร์1 2 3ให้ดูเขาเปลี่ยนออกนะจะนี่หักเนี่ย มันน่าจะมี สองเขี้ยวนะแต่มันหักเขี้ยวหนึ่ง ซื้อใหม่ก็แพง ร้านขายของเก่าเขา เอา10 บาท <laughs> ครับสายชุดนี้10 บาทโคตรคุ้มเลยนะ เจอกันในคลิปหน้าครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ